ว่าถ้าใครชอบอาหารซีฟู้ดดิฉันแนะนำเลยไปอีกนิดหนึ่งจันทบุรี
จ้ะ
ร้านนี้เขายกทะเลมาทั้งหมดเลยแล้วมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากเราด้วย
เฮ้ย เมืองจันทร์ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของปูไข่
ปูไข่จริง
แน่นอน แล้วไม่ใช่แค่ปูคุณดูค่ะกุ้งก็มา
กุ้งก็มี
ว้ายกุ้งแม่น้ำ
ร้านนี้เลยธนภรปูไข่ค่ะตั้งอยู่ปากทางเกาะลอยซอย1หมู่4ตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจันทบุรีนะ
ครับ
ร้านนี้เขามีเมนูเด็ดมากมายหลากหลายทั้งหอยปูปลากุ้งกั้งสดๆบริการ
โอ้โห
ไข่ปลาเรียวเซียว
โอ้โหเอามาทำเป็นกะเพราอูแซ่บแล้วดูกุ้งย่าง
ไม่ไหวเอาข้าวสวยกับน้ำปลามาอีกรอบ
เนี่ย ผมถึงบอกว่าเอาข้าวสวยนะเหยาะน้ำปลาแล้วคุณนั่งดูทีวีตอนนี้กินไปด้วยเลยครับ
จริง
จริงอิ่มแล้วก็อร่อยไปพร้อมๆกันนะคืออยากจะบอกว่าเมนูทั้งหลายทั้งปวงนี้เป็นเมนูขึ้นชื่อแล้วก็เป็นเมนูโอชาของทางร้านดิฉัน
คุณนมสด
จริง
จ้ะ
พูดยั่วๆอีกทีแล้วกัน
ครับ
มีไข่ปลาริวกิวกุ้งแม่น้ำหัวโตมันเยิ้มเผา
อ๋อ
กุ้งแม่น้ำย่างชีส ปูไข่ดองน้ำปลา
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
ปูทะเลมันนึ่งปูทะเลไข่นึ่งก็มีแกงคั่วปูก็มา
ดิฉันชอบอ่ะ
โอ้โห
แล้วยังมีเมนูอาหารจานเดียวอย่างกะเพรากั้ง ข้าวไข่ปลาริวกิว
โอ้ย
ข้าวผัดปูและข้าวไข่ข้นปูที่ใช้เนื้อปูล้วนๆอีกด้วย
โอ้ย
เมนูนี้แหละค่ะคือ signature เซอร์เนจิกของทางร้าน
จ้ะ
เอาบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะราคาอาหารนะบอกเลยว่าเริ่มต้นเพียง30 บาท
ไอ้เท่าที่เห็นน่ะเหรอ
ราคาประหยัดจริงๆไปกันทั้งคร้อบครัวแบบนี้ได้เลยนะคะ
โอ
ครับ
ทางร้านเขายังแนะนำเพิ่มเติมด้วยนะว่าถ้าอยากทานเมนูปูนึ่งกุ้งย่างแล้วก็
ดูนี่
คุณอย่าชะล่าใจแล้วก็ให้โทรไปสอบถามหรือสั่งจองเอาไว้ก่อน
เอ้ย
พอถึงร้านแล้วปุ๊บจะได้ไม่ต้องรอนานไงเพราะว่ากว่าจะทำเนี่ยกว่าจะย่างกว่าจะนึ่งใช้เวลาประมาณ30
จริง
นาทีนะคะ
ค่ะ
ใครจะไปค่ะคุณผู้ชมจดเบอร์โทรไว้เลยแล้วดูค่ะเขาโชว์ให้เห็นเลยว่ามันสดขนาดไหน
อุ้ยสดมาก ดู
โอ้โห
หวานหวานกรอบๆจิ้มน้ำจิ้มอุ้ยอร่อยจริงๆ
ครับ
จดเบอร์โทรไว้แล้วจำเวลาเปิดปิดร้านด้วยค่ะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มนะและสำหรับแฟนๆรายการตลอดข่าวทางร้านยังมีโปรโมชั่นมาฝากด้วยนะคะ
ครับ
ฟังให้ดีค่ะ
ยังไง
ถ้าหากใครซื้ออาหารของทางร้านครบ500 บาทรับทันทีลด 10% ตลอดเดือนสิงหาคม
ว้าว
เงื่อนไขก็คือบอกว่ารู้จักทางร้านมาจากรายการตลอดข่าวจ้า
โห
ง่ายมาก
ง่ายจริง
แค่นั้นแหละแค่จำได้
ตั้ง 10% นะคุณ
แล้วมีเวลาให้ทานกันแบบอิ่มๆจุกๆยาวเป็นถึงสิ้นเดือนเลยอันนี้เจ้าของร้านเขาฝากบอกมานะคะ
พอมีโอกาส เดือนสิงหา
ใช
พาคุณแม่ไปเที่ยวไปกิน
่
ใช่เขาบอกว่าจริงๆเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของเจ้าของร้านเขาก็เลยใจดีจัดโปรโมชั่นให้แบบยาวๆตลอดทั้งเดือนสิงหาคม
สิ อ๋อเหรอ
โอ้ยถูกใจสายซีฟู้ดแน่นอนนะคะอ่ะซื้อ500
เล ย
บาทลด 10% ตลอดเดือนสิงหาคม
อุ๊ยตอนนี้ไม่เอาไอ้น้ำปลาแล้วนะเอาข้าวสวยกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ค่ะ แซ่บแซ่บ
บางคนกินอย่างนั้นนะ
แค่นั้นก็อร่อยเนาะ
ไปลองทานดูนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ
ค่ะ